ถ้าหากว่าเป็นหุ้น AOT จะซื้อ100หุ้น นั่นคือเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราจะต้องใช้เงิน6,500ถูกไหม เออนั่นคือเราซื้อไม่ได้ถูกไหมเดือนเดียวเราซื้อไม่ได้ถูกไหม ต้องถัวเฉลี่ย ต้องถัวเฉลี่ยแล้วก็ต้องโฟกัสว่า เราเนี่ยเราจะเลือกลงทุนกับหุ้นตัวไหนเราต้องโฟกัส คุณเหวินโฟกัส หุ้น OR เป็นพิเศษเลยนะถ้าเกิดที่เราคุยกันมาเนี่ยหุ้น OR กับหุ้นปตทเนี่ยคุณเหวินจะโฟกัสเป็นพิเศษ ส่วน AOT เนี่ยชอบเพราะว่ามันเดินทางบ่อย อืม อืม อืมคือมันเพิ่งมามันน่าจะยังเป็นโอกาสของเราอยู่เพราะมันยังใหม่ถูกไหม อืมอืม อืม แล้วเราใช้อะไรในการคาดการณ์ว่าเฮ้ยตัวนี้น่าจะถูก PE เหรอ PE นั่นคือดูว่าราคาปัจจุบันเนี้ยมันถูกหรือแพง แต่ถ้าเกิดเราจะดูว่าเฮ้ยหุ้นตัวเนี้ย มันน่า มันน่าจะ มันน่าจะมีแนวโน้มที่ดีในอนาคต เราจะดู เราจะดูว่าเขาอะทำธุรกิจอะไร ไอ้หุ้นตัวเนี้ยทำธุรกิจอะไร ครับ อืม